แต่งหน้าสงกรานต์ลุคนี้เลยนะคะ ใช้เครื่องสำอาง 9 ชิ้น แต่ละชิ้นหาซื้อง่าย ราคาไม่แพงด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย ใช้รองพื้นศรีจันทร์นะคะ เบอร์ 130 รุ่นนี้เนี่ยปกปิดดีมาก ติดทนกันน้ำดีมากๆเลยนะ เนี่ยเดี๋ยว test ให้ดูเลย พอซับๆหน้าจะเห็นว่า matte ติดผิวดีมากๆ แล้วก็ใช้เป็นลิปนะคะ นี่จะมาทาเปลือกตาด้วยนะ รุ่นนี้คือกันน้ำดีนะ ติดทนดี แล้วก็ของ In Beauty นะคะที่จะมีความวิ้งวิ้งนะ เอามาทาเปลือกตานะ ต่อมาเป็นของ Baby Bright นะคะ นี่ทาหัวตานะคะ วิ้งสวยมากรุ่นนี้ติดทนดีด้วย แล้วก็เป็นที่เขียนคิ้วของมิลเล่นะคะที่เอามาไล่ดั้งด้วยนะคะ แล้วก็เอามาเขียนคิ้วนะ ติดทนเหมือนกันรุ่นนี้ test แล้วคือกันน้ำดีเลย ดัดขนตานะคะ แล้วก็ใช้เป็นมาสคาร่านะ รุ่นนี้กันน้ำดีนะ เอามาปัดขนคิ้วด้วยนะคะ แล้วก็มาปัดขนตานะ ขนตางอนเด้งมากๆ นี่ อันนี้เป็น tint น้ำนะคะของจุฬาเฮิร์บนะ เอามาทาแก้ม รุ่นนี้คือทาได้ทั้งตาแก้มปากเลย สีน่ารักมาก แล้วก็ใช้ลิป Baby Bright อันเดิมเลยนะคะ เอามาทาปากนะคะ ซับๆออก ตามด้วยลิปของสมุตโตรุ่นนี้คือบอกเลยว่าสีน่ารักแล้วก็ติดทนดีมากๆเลย อันนี้เป็นสี J4 นะคะ แล้วก็สุดท้ายใช้อายไลเนอร์ของ In Beauty นะคะ รุ่นนี้กันน้ำโอเคเลยนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ finish look นะคะ ประมาณนี้เลย ติดกิ๊บสักหน่อย เดี๋ยวเรามา test น้ำ <laughs> การกันน้ำกัน อ่ะ รอบแรกนะคะะลองอีกรอบหนึ่ง ยังอยู่นะ อีกรอบหนึ่ง สีแก้มเริ่มไปแล้วนะ แต่ว่าส่วนอื่นยังโอเค อ่ะ ลองแป้งด้วย อ่ะ นี่คือ finish look นะคะ ก็คือสีแก้มอะหลุดนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไม่คอยเติมกันได้ แต่ว่าอย่างอื่นโอเคเลยยังอยู่ทนนะคะ อันนี้เช็ดหน้าให้ดูให้เห็นเลยว่าตัวรองพื้นอะยังคงติดผิวดีอยู่เลยนะ ไปลองกันนะคะ